นี้มาพูดถึงโครงการที่รัฐบาลเนี่ยออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการการท่องเที่ยวแต่ก็มี จะเรียกว่าเป็นมิจฉาชีพก็ได้ ใช้ประโยชน์ในช่วงนี้มาแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองและพวกพ้องฮะพูดถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันก่อนอันนี้ก็พบว่ามีการทุจริตนะครับคุณผู้ชมโดยเป็นการทุจริตทางการท่องเที่ยวที่มีการไปแจ้งความให้กับตำรวจเนี่ยได้ตรวจสอบดำเนินคดีล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจกองปราบได้กระจายกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย2จังหวัดก็คือที่ชัยภูมิและภูเก็ตมีผู้กระทำความผิดถึง50คนทำกันเป็นขบวนการใหญ่เลยครับฉ้อโกงเงินของรัฐรวมกว่า100ล้านบาทฮะ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แถลงว่าการตรวจค้นพื้นที่ครั้งนี้ครับดำเนินการในพื้นที่เป้าหมาย55จุดจับกุมผู้ต้องหาได้รวม50คนโดยที่จังหวัดชัยภูมินำกำลังเข้าค้นโรงแรมนัชยารีสอร์ทและผู้ที่เกี่ยวข้องรวม41คนซึ่งมีทั้งเจ้าของโรงแรมเจ้าของร้านค้าคนกลางที่รวบรวมสิทธิ์หรือสวมสิทธิ์มีผู้รับจ้างเปิดบัญชีและผู้รับจ้างบันทึกข้อมูลของโรงแรมก็จับผู้ต้องหาได้36คนซึ่งกระจายอยู่ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิเลยนครราชสีมาขอนแก่นเพชรบูรณ์และศรีสะเกษครับ มาดูพฤติการของขบวนการนี้ซะหน่อยครับ พวกเขาทำยังไงครับเขาก็ไปลงทะเบียนเป็นรีสอร์ทขนาดเล็กมีห้องพัก10ห้องแต่จากข้อมูลตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงปัจจุบันมีผู้ใช้สิทธิ์ในโครงการ 9,263 รายยอดจอง 92,028 ห้องเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 1,000 บาทหรือว่า 3,000 บาทขออภัยครับเฉลี่ย 1,000 ถึง 3,000 ห้องต่อวันซึ่งพอมาดูตัวเลขแล้วมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงครับ และยังพบด้วยว่ากว่า99%ของการจองห้องพัก1คนจะจอง10ห้องเต็มทุกครั้งเวลาในการเช็คอินและเช็คเอาท์ก็ทับซ้อนไม่สัมพันธ์กัน นอกจากนี้ยังพบว่าคูปองที่ได้รับหลังเช็คอินห้องพักที่ใช้สำหรับจ่ายร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็มียอดการใช้จ่ายที่สูงกว่าปกติรวมมูลค่าความเสียหายในส่วนของโรงแรมนี้โรงแรมเดียวนะครับ14ล้านบาทครับและร้านค้าที่ร่วมกระทำความผิด101ร้านเนี่ย มีเสียหายรวมกันทั้งสิ้น87ล้านบาท ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตครับเข้าค้นที่โรงแรมทาราป่าตองและเครือข่ายรวม14คนจุดนี้มีทั้งเจ้าของโรงแรมเจ้าของร้านค้าคนกลางรวบรวมสิทธิ์หรือว่าสวมสิทธิ์แล้วก็มีผู้รับจ้างบันทึกข้อมูลจองโรงแรมและมีประชาชนที่มาร่วมทุจริตในขบวนการนี้ด้วยรวมกว่า800คนครับ พฤติการของกลุ่มนี้แตกต่างออกไปจากกลุ่มแรกครับโดยกลุ่มนี้เนี่ยทางโรงแรมจะร่วมกับผู้จัดทัวร์ดำเนินการในลักษณะเชิญชวนประชาชนหากจองห้องพักเต็มสิทธิ์จะให้เข้าร่วมกิจกรรมทัวร์3วัน2คืนแต่ว่าไม่มีการเข้าพักจริงครับ นอกจากนี้ผู้จัดทัวร์ยังให้ประชาชนชำระค่าบริการในการทำกิจกรรมโดยให้มีการสแกนคูปองที่ได้รับหลังเช็คอินห้องพักมาสแกนใช้จ่ายกับร้านค้าที่ตนเองก็ควบคุมอยู่ โดยพบว่าทางรัฐเนี่ยเสียหายจากโรงแรม 18 ล้านบาท และร้านค้าที่ร่วมกระทำความผิด 2 ร้าน ความเสียหายเกือบ 4 ล้านบาทครับ ด้านพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปรามเปิดเผยนะครับว่าพบผู้ต้องหามีการกระทำเป็นขบวนการโดยจะมีผู้ทำหน้าที่ตามหาซื้อสิทธิโครงการจากประชาชนที่ได้รับโดยให้ค่าตอบแทนคนละ 400-500 บาท และพอประชาชนคนนั้นขายสิทธิ์ให้ไปแล้วก็จะให้เจ้าของสิทธิ์ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังจากนั้นผู้ซื้อสิทธิ์จะนำโทรศัพท์ของเจ้าของสิทธิ์ไปดำเนินการจองโรงแรมและใช้คูปอง ส่วนอีกวิธีหนึ่งครับคุณผู้ชมก็คือ เขานำข้อมูลบัตรประชาชนและซิมการ์ดที่ลงทะเบียนแล้วไปขายต่อให้กับผู้สวมสิทธิ์โดยจะขายให้กับผู้สวมสิทธิ์ในราคา 800-1,000 บาท เมื่อผู้สวมสิทธิ์ได้รับสิทธิ์จากโครงการแล้วก็จะว่าจ้างให้ผู้ร่วมขบวนการนี่แหละครับกรอกข้อมูลเพื่อจองห้องพักกับทางโรงแรมโดยจะมีกลุ่มที่รับจ้างเปิดบัญชีธนาคารอีกกลุ่มหนึ่งคอยทำธุรกรรมทางการเงินแทนเจ้าของสิทธิ์ ซึ่งหลังจากที่ผู้สวมสิทธิ์ทำการเช็คอินตามห้องพักที่ได้รับการจองเอาไว้ผู้สวมสิทธิ์เนี่ยก็จะนำคูปองที่ได้รับหลังเช็คอินไปใช้จ่ายกับร้านค้าที่ตนเองก็ควบคุมอยู่ครับ สำหรับคดีที่เกิดขึ้นนี้ตำรวจก็จะมีการสอบสวนขยายผลต่อไปถ้าไปพบว่ามีใครเกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีเพิ่มเติมเช่นประชาชนที่จงใจร่วมใช้สิทธิ์ในลักษณะทุจริตซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคาดว่ามีมากถึง 9,000 คนทั่วประเทศทั้งหมดนี้จะถูกเรียกตัวมาสอบสวนด้วยนะครับซึ่งการทุจริตในลักษณะที่คล้ายกันนี้ยังมีอีกหลายพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวหลักและจังหวัดรองรวมอีกกว่า 900 รายอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมครับ
เป็นโครงการดีๆที่หน่วยงานภาครัฐพยายามช่วยในเรื่องของผู้ประกอบการในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับแต่ถ้ามาทำแบบนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ ผลกระทบก็จะตามมาในของแวดวงธุรกิจการท่องเที่ยวในวงกว้างเพราะฉะนั้นแล้วต้องช่วยกันนะครับเป็นหูเป็นตาด้วยว่าเห็นแล้วเขาทำแบบนี้เนี่ยรู้ว่าผิดกฎหมายอย่างแน่นอนช่วยแจ้งด้วยนะครับคุณผู้ชมครับยังไงจะได้ปราบปรามให้สิ้นไป